อีกเรื่องหนึ่งที่ เป็นห่วงนะครับ คือผู้ต้องหายาเสพติด เยอะนะครับไม่ใช่ไอซ์แค่จีเดียวนะครับไอซ์ต้องเป็น3เท่าไหร่ผมไม่ได้ดูจำนวนนะครับที่สน.พญาไท ไอซ์30 กิโล ไอ้ข้อหามียาเสพติดให้โทษไอซ์30 กิโลศาลประหารชีวิตอยู่แล้ว ศาลประหารชีวิตอยู่แล้ว ปรากฏเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ10 เวร 10 เวรที่ทำหน้าที่ควบคุมห้องขังอยู่ บอกว่าไปโดนล็อกคอ ไปโดนล็อกคอผู้ต้องหาหลอก จะขอยากันยุง และขอยืมโทรศัพท์ ไปโทรหาญาติ และคุณเป็น10 เวรคุณเข้าไปได้อย่างไงในห้องขัง มันไม่ใช่ผู้ต้องหาผูกคอตายแล้วก็ต้องรีบเข้าไปช่วย มันเข้าไม่ได้ครับมันมีระเบียบปฏิบัติชัดเจนอยู่แล้วว่า เวลาจะเข้าไปในห้องควบคุมเนี่ย จะต้องมีคนอยู่ เช่นมี10 เวรคนหนึ่งนะผู้ร้อยเวรก็จะมาดู ผมจะเข้าไปห้องควบคุมแล้วนะมีผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายตัวเอง เขาจะปล่อย10 เวรเข้าไปพอ10 เวรเข้าไปไอ้ตำรวจข้างนอกก็จะใส่กุญแจห้องขังเพื่อไม่ให้ใครมาออกมาได้ ห้องขังมันมีชั้นในชั้นนอกนะครับ พอเข้าไปไอ้เนี่ยคุณประมาทเลินเล่อ อย่างร้ายแรงเลย นะครับประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเลย มันจะเอาช้อนส้อมทิ่มพุงมันเลือดกระจายเลยก็ปล่อยมัน นะครับ เราต้องเรียกกำลังเสริมก่อนว่า เอ้ยมันมีช้อนไงปกติเขาจะไม่ให้เอาช้อนแหลมๆไปแต่นี่ก็จะ มีช้อนสแตนเลสหัวมนๆมันจะเอาทิ่มพุงมันหรือมันจะกรีดหน้ากรีดตาหรือทิ่มลูกตาก็ช่าง เราเข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้ ไปได้ยังไงนี่โรงพักไม่ใช่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ โรงพักพญาไทนะครับโรงพักเกรดหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะน้องนะ ก็บอกตำรวจ น้องๆทุกคนที่ทำหน้าที่สิบเวรควบคุมผู้ต้องหา ต้องระมัดระวังตัว จะเอาผู้ต้องหาออกห้องควบคุมเนี่ย สมมุติว่าคุณอยู่คนเดียวนะ คุณก็ต้องโยนกุญแจมือมันอ้าวมึงใส่กุญแจมือไม่ข้างหน้าก็ไม่ได้นะใส่ข้างหน้าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมันฟาดเอา มึงใส่ข้างหลังใส่ข้อมือมึงเองข้างหลังใส่ให้เรียบร้อย อย่าเพิ่งเปิดกุญแจแล้วก็เอื้อมมือไปบีบให้มันแน่นก่อนจะเอาออกมานี่ไม่ได้ เกิดมันเอาหัวโขกเรามันก็วิ่งหนีได้อีกอะ ไม่ได้ เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยเพราะความมักง่ายของพวกเรา นี่ดีว่าไอ้สืบนครบาลมันเก่งนะ ไอ้สืบนครบาลเก่งนะ มันเช็คได้เช็คโทรศัพท์ได้ว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปถึงไหนอะไรยังไง ผู้ต้องหายาเสพติดนะเว้ยตั้งหลายสิบกิโลไม่ใช่นิดเดียวจีเดียว บกพร่อง ทั่วประเทศ ตำรวจทั่วประเทศต้องดูไว้เลยนะครับ ต้องดูไว้เลย อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วเวลาเอาผู้ต้องหาไปส่งศาลเนี่ย น้องใส่กุญแจมือบางทีมันก็แย่ครับบางทีมาไกลๆอย่าง จาก โรงพักไกลๆศาลเนี่ย ถ้าใส่กุญแจมือข้างหน้ามันโดดปิ้วสบายเลยครับ การควบคุมตัวเขาให้ควบคุมพอสมควรไม่ให้หลบหนีเป็นผมใส่กุญแจมือข้างหลังครับนั่ง มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรครับใส่กุญแจมือข้างหลังนั่งอดแอนเลย โดดรถมันก็จะการทรงตัวน้อย แล้วก็พ่วงกันข้างหลังสองคนก็พ่วงกันใช้กุญแจมือ3ลูก ถ้าผู้ต้องหาสำคัญที่เรารู้อยู่แล้วว่าโทษเนี่ยประหารชีวิตเลย อันนี้ ต้องควบคุมให้ดีนะครับ มันมีรถปกติมีรถอยู่แล้วบางทีร้อยเวรก็ เลินเล่อ นะครับเลินเล่อ ก็เอารถส่วนตัวนะ เดี๋ยวมึงนั่งไปกับเราเนี่ย ไปฝากขังที่ศาล ถ้าใส่กุญแจมือเนี่ยถ้าใส่ข้างหน้าเดี๋ยวจะหาว่าประจานเขาใส่ข้างหลังใส่ข้างหลังน้องปลอดภัยกว่า นะ ใส่ข้างหลังปลอดภัยกว่า นะครับ ผู้ต้องหาจะไม่ชอบแล้วครับมันอึดอัด มันจะทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลำบาก มันจะโดดรถหนีมันก็ไม่กล้าโดดแล้วหัวมันฟาดพื้นตาย โอ้ตำรวจ ต้องระมัดระวังนะ ต้องระมัดระวังนะ น้องๆนะลูกหลานนะ ต้องระมัดระวังครับ อันตรายมากเลย ของผมเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นอีกครับสมัยผมนะ ผมใช้โซ่ด้วย โซ่ล่ามข้อเท้าด้วยครับล่ามข้อเท้าและใส่กุญแจมือบางทีก็ล่ามเอวและใส่กุญแจเข้าไว้แล้วก็ผูกกับท้ายรถ ก็มีผู้บังคับบัญชาบอกเหมือนกันครับว่า ไปทำอย่างนั้นไม่ได้เกิดรถคว่ำโอ้โหรถคว่ำมันก็กระเด็นตายอยู่แล้วผมก็ตายมันก็ตายอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่โดดหนีผมแน่นะครับ เวลาผมไปจับผู้ต้องหาไกลๆเนี่ยแล้วผมไปคนเดียวเนี่ย แล้วไปขอความร่วมมือตำรวจท้องที่หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยจับเนี่ย ที่ไม่ได้จับตายนะ ผมจะต้องนำตัวกลับมาโรงพัก ที่ออกหมายจับที่เกิดเหตุเช่น ออกหมายจับที่ อำเภอเมืองลพบุรีแล้วไปจับได้ที่สกลนครเนี่ยผมก็ต้องเอาผู้ต้องหากลับมาผมคนเดียวขับรถไปคนเดียว ผมไม่ใช้โซ่ครับ โซ่ล่ามข้อเท้าด้วยเอวด้วย ข้อเท้ากุญแจล็อกไว้อันหนึ่งมาที่เอวล็อกไว้อันแล้วไปล็อกที่ ท้ายกระบะผม ยังไงก็หนีผมไม่ได้ครับ ยังไงก็หนีผมไม่ได้แล้วผมให้มันนั่งกระบะหลังก็ไปกัน ง่วงนอนมันก็นอนตรงนั้นนะครับ ฉี่ก็ให้ยืนฉี่บนท้ายรถผม นะครับปวดทั้งอึผมก็ไม่พาไปห้องส้วมแล้วครับ เอาหนังสือพิมพ์ปูเข้ามึงอึท้ายรถกูนี่แหละเดี๋ยวกูขนไปค้นให้ ผมไปประจำครับจับคนเดียวไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นฮีโร่ เวลาจะไปสืบจับเขาเนี่ย มันยังไม่รู้ครับว่าไอ้นี่หนีไป อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ หรือเปล่า มันก็ต้องไปสืบไปสืบไปหลายคนเหยื่อก็ตื่นนะครับก็จะไปคนเดียวปลอมตัวขายของนั่นขายของนี่ไป นะครับ ถ้าเจอประจันหน้าก็ชักข้าวหลามจี้ นะครับจับมัดมาประจำครับ ไม่มีใครอยากไปกับผมแล้วครับเพราะไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า แต่ถ้ารู้ชัวร์ๆว่าได้ผลมันก็มีคนไปกับผมด้วยมันเปลืองค่าใช้จ่ายแล้วเราเบิกไม่ได้ เราเบิกไม่ได้ไงเบิกทางราชการไม่ได้เบิกค่าน้ำมันรถไม่ได้เขาไม่มีงบประมาณให้ครับ สมัยเป็นร้อยตำรวจเอกเนี่ยผมต้องจำนำทองไปนะครับ จำนำสร้อยผมไปจำนำทีก็20,000เหมือนไปจับนายบรรจบนินห้อย ผมจะใส่กุญแจมือผู้บังคับบัญชาก็บอกเฮ้ยคดีนี้ใหญ่นะสื่อมวลชนติดตามมากมึงใส่กุญแจมือเขาไม่ได้นะ ใส่กุญแจมือแล้ว เดี๋ยวทนายเขาจะมาฟ้องร้องเอา ผมก็โอ้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า มันไม่มีโซ่อะไรผมก็เลยเอาโซ่ไอ้นั่นน่ะโซ่ที่เขาจูงหมาเนี่ย มันไม่มีด้วยครับถ้ามีโซ่ยาวเนี่ยผมก็ร้อยเอวเขาได้แล้วก็ผูกได้แต่โซ่ที่จูงหมามันก็ยาวสักแขนหนึ่งอะ ไปคล้องเอวก็ไม่พอแล้วจะไปผูกกับกระบะก็ไม่พอผมเลยผูกคอเขาก่อนไม่ได้แกล้งฮะ ผูกคอเขาไว้แล้วก็นั่งกับแผงหลังรถอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดแกล้งเขาครับ แต่ว่าโซ่มันสั้นไง นายไม่ให้ใส่กุญแจมือผมก็ต้องเอาโซ่ล่ามคอ เขาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กุญแจลูกหนึ่งแล้วก็ไป คล้องกับไอ้รถกระบะผมอะสองตอนนะมันจะมีโครงเหล็กข้างหลังก็คล้องโครงข้างหลังเข้าไว้ นะฮะ ที่จริงถ้ามันมีร้านขายเครื่องอุปกรณ์อะไรอะไรเนี่ยผมก็ไม่เอาโซ่จูงหมาแล้วครับผมก็จะซื้อโซ่ที่ ใช้ล่ามโซ่เรือ เส้นใหญ่หน่อยก็ร้อยเอวก็ได้ หรือร้อยขาก็ได้มัดเพื่อไม่ให้เขาหนีมันคดีสำคัญนะ นายสั่งไม่ให้ใส่กุญแจมือ ปวดหัวคนปฏิบัติ เขาถามครับนายถามอย่าไปใส่กุญแจมือเขานะ บอกครับไม่ได้ใส่กุญแจมือครับ ท่านไม่ได้ถามต่อว่าแล้วมึงเอาเขามาอย่างไง